สวัสดีครับพวกเกม Midnight Girl นะฮะ อันนี้เป็น demo เป็นค่ายเดียวกันกับที่ทำเกม Silent Age นะฮะ ซึ่งผมก็เคยเล่นไว้เมื่อนานมาแล้ว อันนี้เป็นตัว demo ซึ่งถ้าตัวเต็มออกผมเล่นแน่นอนฮะ มาลองเล่นกันดูก่อนว่าที่หายไปเป็นไงกันบ้าง ไปซุ่มพัฒนาอะไรกันมาบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมมา chapter ที่หกแล้วฮะ Power Station เจ็ดฉากนี่ใช่เลย Silent Age ชัดๆ โอ้ คุณโอเคไหมเนี่ย ดูเหมือนว่านี่จะมาสุดทางแล้ว ที่นี่มันถูกทิ้งร้างไว้ แน่ใจนะว่ามาถูกทางอะ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ที่ไหนสักแห่งใต้ถนนบูรวาดซานมิเกล ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าอุโมงค์ข้างหน้านี้จะพาเราตรงไปยังห้องนิรภัย นี่เราจะมาทำอะไรที่ห้องนิรภัย โจรเหรอ เอาละ ดูประตูนี่ดิ ยังไง นี่มันแม่กุญแจสติงเบิร์ก มันไม่สามารถปลดล็อกได้ ทางเดียวที่จะแก้มันได้คือต้องใช้ bolt cutter ว่าแต่เอา bolt cutter มาด้วยปะเนี่ย มาด้วยกันสองคนกูจะมาตอนไหน ไม่ได้เอามาหรอก แต่คิดว่าแถวนี้คงจะมีสักอัน ฉันจะไปลองหาดูแล้วกัน อ่า เราบังคับเป็นผู้หญิงคนนี้ อันนี้มีอะไร อ๋อ ลงได้ เฮดเคนี่ใช่เลยเป็น Silent Age ลงได้อีกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ถ้า double click จะวิ่ง โอเค อันนี้ไม่มีอะไร แผงวงจร ดูได้ไหม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าดูเหมือนว่ามันจะเชื่อมต่อกับกล่องฟิวส์ที่อยู่ตรงนั้น ใส่ฟิวส์ มีกล่องให้ใส่ฟิวส์ตรงนี้ แล้วนี่ล่ะ มันเป็นกล่องใส่ฟิวส์แล้วมันล็อกอยู่ แสดงว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่ชั้นนี้ เอ้ย นี่อะไรอะ เป็นท่อ ท่อ โยงไปสู่ชั้นล่าง แล้วก็มี เอ่อ เหมือนรูหกเหลี่ยมเล็กๆ ต้องหาอะไรมาขายตรงนี้ด้วยเหรอ อืม เออ ว่าน้ำท่วมเต็มหมดเลย อย่างน้อยชุดที่ฉันแต่งมา มันก็เหมาะกับงานแบบนี้ แหม ยังมีเวลามาคิดเรื่องชุด นี่อะไรอะ คิดว่าน่าจะเป็นปุ่มที่กดเพื่อเปิดประตู แย่หน่อยที่ตอนนี้มันไม่มีไฟฟ้า เฮ้ย ประตูโคตรเมนวล กดปุ่มเพื่อเข้า ไม่มีลูกบิด ค่อนข้างแน่ใจเลยว่าจะต้องใช้ไฟฟ้าเพื่อเปิดมัน อ่า นี่ไง bolt cutter อยู่ข้างใน bolt cutter อยู่ในนี้ ฉันต้องหาทางเปิดประตูนี้ให้ได้ โอเค อันนี้เปิดไม่ได้ พอ double click วิ่ง วิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วน่ากลัว ใต้นี้ อ๋อ คือสายไฟส่วนหนึ่งมันแช่งไปในน้ำ ถ้าเราเปิดไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะทำให้ไฟช็อตได้ ตู้สองอันนี้ไม่มีประเด็น มา เรามาอีกมุมหนึ่งละ ดูเหมือนว่าผนังนี้มันใหม่มาก แสดงว่าเพิ่งสร้าง เพิ่งก่อแน่ๆเลย อันนี้ปะหมุนได้ หมุนสิครับ อ่า หมุนแล้วเข้าได้ โอเค เข้ามาในนี้มีอะไรเก๊ะ ชั้นล็อก เฮ้ย เราเจอฟิวส์ป่ะ นี่ได้มาแล้วฟิวส์ ฟิวส์ใหญ่กว่าฟิวส์ที่บ้านอีก เปิด อืม มันยังใช้งานไม่ได้แล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้เห็นอะไร ไม่มีลูกบิด ไหนดูดิข้างในมีอะไร ข้างในมีวาล์ว มันต้องเอาไว้ไข ไว้หมุนอะไรบางอย่างแน่ ผมรู้แล้วล่ะ มันเอาไว้หมุนท่อนั่นเอง ลักษณะของเกม Silent Age นี่คือแม่งต้องสังเกตจริงๆอะ มา เราได้ฟิวส์ ต้องเอาฟิวส์ไปใส่ก่อน เดี๋ยวว่ากัน อ่า ซึ่งตู้ฟิวส์ ตู้ฟิวส์มันน่าจะอยู่ข้างบนนี้ อ่า นี่ใช่ไหม นี่ตู้นี้ ตู้นี้ต้องการฟิวส์ นี่ป่ะ มันไม่ใช่ไอเดียที่แย่เลยนะ แต่ว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวมันเองไม่มีช่องใส่ฟิวส์ ผมว่าต้องไปใส่ที่ไอ้กล่องนี้แน่เลย ซึ่งกล่องนี้มันล็อกอยู่ กล่องฟิวส์มันล็อก ต้องหาทาง เปิดมัน อืม เดี๋ยวย้อนขึ้นไปดูด้านบนก่อน นี่ไง อันนี้มันไขได้นี่ ใช่ไหม นี่คืออะไร หัวรถจักรนี่มันมาสุดทางแล้ว มันไม่ขยับเขยื้อนเลย อืม ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ งั้นเราก็คงต้องเข้าห้องนี้ มา หมุน กืด เอาละหมุนได้ละ something ไฟอีกแล้ว ไม่มีการย้อนเวลานะ <laughs> นี่คืออะไรครับ กด ไฟไหมติด มันไฟฟ้ามันไม่ทำงาน ตู้เซฟเปิดได้ อะไรแล้ว ดูเหมือนว่าตู้เซฟนี้โดนคนกวาดของไปเกลี้ยงแล้ว แต่มีบางอย่างที่เปล่งประกายอยู่ คลิปหนีบกระดาษ มีประโยชน์มากถ้าใช้ถูกทาง นั่นน่ะสิ ไดนาไมต์เหรอ มันถูกทิ้งไว้โดยใครสักคนที่เปิดตู้เซฟได้แล้ว อ๋อว่าเปิดตู้เซฟได้ปุ๊บทิ้งไดนาไมต์เลย มันมืด มืดเกินกว่าจะมองเห็นอะไร อืม งั้นก็ต้องออกจากห้องนี้แล้วล่ะ เพราะมันไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ลงไปข้างล่าง ผมว่าผมพอรู้แล้ว ว่าคลิปหนีบกระดาษเอาไปใช้กับอะไรได้บ้าง ต้องเอาไอ้นี่มาอย่างนี้ป่ะ ไขนี้ ปลดล็อกเรียบร้อยทีนี้เราก็เอาฟิว ใช่ไหม ฟิวยัดลงไป เปิดได้ ทีนี้เราก็เปิดไฟฟ้าได้แล้วเปิดตรงไหนวะ มันเป็นเครื่อง อ๋อนี่เปิดที่นี่ป่ะ อ่าขอไฟเขียว เขียวแล้ว ตรงนี้ก็มีไฟ ข้างล่างประตูก็เปิดได้แล้ว เอ๊ะแต่สายไฟมันจุ่มอยู่ลงไปในน้ำนี่หว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้แล้ว คือผมแน่ใจว่ามันยังลงไม่ได้แต่ว่าลองไปกดดูดิ กดแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ไม่นะ นั่นแหละ ไฟฟ้า มันอยู่ในน้ำ อาจจะเป็นเพราะว่ามาจากสายเคเบิลที่มันแช่ลงไปในน้ำอยู่ โอเคแล้วมันไปปิดก่อนได้ไหมอะ ปิดก่อน เออเปิดได้มันต้องปิดได้เด ใช่ไหมตอนนี้เราลงได้ ลงไปก่อน เชี่ยแบบความรู้สึกเก่าๆตอนเล่น Silent Age แม่งมา ไหนดูดิ สายไฟมันจมอยู่ใต้น้ำดีนะที่ปิดไฟซะก่อน ไหนดูซิว่า ไดนาไมต์กับไอเนี่ยที่เราเก็บมาได้นี่ทำอะไรได้บ้าง ตู้นี่ใช้ได้ไม่ได้โอเคเข้านี่ อ่านี่นี่นี่โต๊ะมันล็อก แต่กูมีคลิป ที่สามารถปลดล็อกได้เกือบทุกอย่างนั่นไง ดูดิ ไฟแช็ก แล้วยังมีน้ำมันไฟแช็กหลงเหลืออยู่ คือใช้ได้เลยสินะ ไม่ต้องไปตามหาน้ำมันไฟแช็กอีก สับสวิตช์นี้ได้ไหม ไม่ได้ อ่า เดี๋ยวนะ จุดอันนี้ได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะ ทุกอย่างที่ล็อกเราใช้อันนี้ได้ แล้วไฟแช็กนี้ไปใช้กับอะไรวะ ดูดิในนี้มี ในนี้มีอ่า มีวาล์วซึ่งผมว่าวาล์วอันเนี้ยน่าจะเอาไปใช้ไขท่อที่อยู่ข้างๆตู้ฟิวนั่นแหละฮะ โดดจึงๆเอาไงดี กลับลงไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวว่ากัน อืม เราทำอะไรกับสายไฟตรงนี้ไม่ได้เลยอะ เอาคลิปหนีบได้ไหม <laughs> ไม่น่าใช่ มันก็ประโยคเดิมสายไฟมันแช่น้ำ ระเบิดแม่งเลย ก็ไม่ได้ อาจจะต้องใช้ข้างบน มาที่นี่ ไหนลองแวะมาปรึกษาอาเฮียนี่หน่อยดิ ไอ้นี่คือไม่ช่วยอะไรเลยยืนเฉยๆ ต้องหาเครื่องมือที่ถูกกัน เอาระเบิดระเบิดเลยได้ไหม ฉันเห็นโบคอตเตอร์แล้วอยู่ที่ห้องชั้นล่าง เยี่ยมเลยในที่สุดเราก็จะตัดโซ่นี้ได้สักที ก็ดีแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มันมาไง ฉันต้องหาทางเข้าไปเอามันมาให้ได้สักก่อนอ่ะ งั้นก็โชคดีนะหวังว่าฉันจะช่วยอะไรได้แต่ว่ามันต้องมีใครสักคนคอยดูต้นทางให้ใช่ไหมล่ะ ดีมาก <laughs> กรวย <laughs> กล้วยจริงๆ คือแทนที่มึงจะลงไปช่วยกู ไอชิบหายมึงจะดูทำไมต้นทางมันไม่มีใคร อยู่กันสองคน เดินไปเดินมาอยู่พักหนึ่งตอนนี้ผมพอรู้แล้วว่าต้องทำอะไรยังไง อ่าไปเปิดไฟก่อนแต่เรายังไม่เข้ายังไม่ลงข้างล่าง เราต้องขึ้นไปดูห้องข้างบนก่อนผมว่าข้างบนมันต้องมีของบางอย่างที่ มันจะช่วยให้เราแก้ปัญหาด้านล่างไปได้ทีละจุด มา ตรงนี้นี่แหละเปิดสวิตช์ก่อนเลย อ่าไฟมาแล้วเว้ย แล้วมันจะต้องมี เป็นสว่านมือนะฮะเป็นอุปกรณ์ของช่างไม้มีประโยชน์มากในการเจาะรู ซึ่งตอนนี้ผมเองก็พอเดาได้ฮะว่ามันเอาไปเจาะรูตรงไหน ไปกันดีกว่า เริ่มเห็นแววเห็นแนวแล้วไป มาแล้ว เราก็มาปิด อันนี้ก่อน เริ่มพอ เห็นแววคร่าวๆแล้ว มามานี้ แล้วผมก็เอาไอ้นี่ มาเจาะรูที่นี่ อ่า เสร็จทีนี้ก็ยัดไอ้นี่เข้าไป สวัสดีครับ อ่ายัดเข้าไป เอาไอ้นี่จุด จุด ไปหลบเร็ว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  อ้าว <laughs> อยู่ดีๆก็หยุดไหม้ซะอย่างนั้น ดูเหมือนชนวนจะด้านต้องไปเช็คสักหน่อย อุ้ยเหี้ยระเบิดใส่ตายไหมเนี่ยกู เฮ้ตื่นนะ อ๋อเหี้ยนี้ โอ้ วิ่งเวียนเลย โอเคไหมเนี่ยไอ้หนู ฉันได้ยินเสียงระเบิด อ๋ออ๋ออ๋อ ฉันเอ่ออะไรกันไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยค่อยยังชั่วหน่อยเธอทำให้ฉันเป็นห่วงมากเลยนะเมื่อกี้ อันที่จริงแล้วฉันก็รู้สึกอืมตื่นเต้นใช่ไหมล่ะฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นใช่ไหมฉันก็เป็นเหมือนกัน มันเริ่มการปล้นหาโบล็อกคัตเตอร์ได้ยังยังไม่ได้เลยงั้นก็กลับไปทำงานฉันจะรออยู่ชั้นบนมีอะไรก็เรียกแล้วกัน จับใจความจากการคุยกันได้ว่าเหมือนเราสองคนวางแผนจะมาปล้นอะไรบางอย่าง ห้องนี้ไปทะลุที่ไหนได้วะ อ๋อมาโผล่ชั้นนี้ งั้นถ้าเรา สับอันนี้ปั๊บ เราก็จะทะลุตรงนี้ได้เฮ้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว เราก็จะมาห้องนี้ กดจึ้ง แล้วก็ได้นี่แล้ว พวงมาลัย ไม่ใช่พวงมาลัยเขาเรียกอะไรนะวาว ผมก็เรียกซะไทยเลย อะไรอะ ไฟสีแดงมันกระพริบ นี่มันต้องไม่ดีแน่ๆเลย นี่มันต้องไม่ดีแน่ ผมว่าไม่ดีตั้งแต่เลือกไอเวนี่มาเป็นคู่หูแล้วล่ะ งั้นเราก็ต้องทะลุห้องนี้ไปสินะ มาที่นี่ เอาไอ้นี่ไข หมุน หมุนสิจ๊ะ งืด น้ำลด น่า เป็นไปตามที่คาด ในที่สุดฉันก็แก้ปัญหาเรื่องที่ว่าสายไฟรั่วลงไปในน้ำได้แล้ว ทีนี้เราก็ลงไปข้างล่างสินะ เชียอย่าเดินไปเหยียบสายไฟก็พอตอนเนี้ย กดจึง ได้แล้ว bolt cutter เอามา ได้แล้วในที่สุดก็ได้ bolt cutter เพื่อที่จะไปใช้ชั้นบน แต่ก่อนไปชั้นบนใช้ชั้นนี้ก่อนเลย ฮะ คืออะไร ฮะ ช็อต อ้าว ดับแม่งซะงั้น ประตูปิด กูว่าแล้ว แต่ไม่เป็นไร ดูเหมือนว่าไฟฟ้ามันจะหยุดทำงาน แล้วฉันจะออกจากนี่ยังไงล่ะ กลัวอะไรเรามี bolt cutter ตัดนี่แม่งเลย เดี๋ยวว่ากัน ตัดได้แล้วอ๋อ ขอบคุณที่เล่น Midnight Girl Demo เดี๋ยวตัวเต็มออกมาเจอกันแน่นอน ผมบอกเลย